ตอนที่ สี่ร้อยหก การตัดสินใจของเรน ผืนป่าที่เพิ่งถูกถล่มราบเป็นหน้ากลองเงียบสงัดลงหลังการหายตัวไปของริกและร่างยักษ์ปริศนา แรงกดดันมหาศาลที่กดทับทุกสิ่งเมื่อครู่หายไปเหมือนถูกตัดขาด ปล่อยให้ป่าใหญ่กลับคืนสู่สภาวะชั่วคราวของความเงียบงัน เรนยืนนิ่งอยู่นานมองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่ว่างเปล่า แววตายังคงสั่นไหวจากสิ่งที่เห็น แต่หัวใจของเขากลับไม่รู้สึกถึงจิตสังหารหรือความปรารถนาที่จะฆ่าจากร่างยักษ์นั้นเลยสักนิด มันต่างจากมอนสเตอร์ทุกตัวที่เขาเคยพบ ต่างจากศัตรูทุกคนที่เคยเผชิญหน้า แรงกดดันมหาศาลแต่ไร้เจตนาฆ่า คือหมอนั่นคงไม่ถึงขั้นเป็นอันตราย เรนพึมพำกับตัวเองพลางถอนหายใจแผ่ว เขาหันกลับไปยังซากศพของคางคกหินลาวาที่กองทัพอยู่ไม่ไกลแม้จะถูกถล่มจนไม่เหลือเค้าเดิมแต่พลังอันมหาศาลที่หลงเหลือในซากยังคงส่องประกายระยิบระยับ เมื่อเรนก้าวเข้าไปใกล้เสียงแจ้งเตือนของระบบก็ดังขึ้นในหัว Item Drop เกราะผิวหินลาวา ระดับกึ่งเทพ Item Drop คริสตัลระดับกึ่งเทพบวกหนึ่ง เรนยกมือขึ้นแตะคริสตัลกึ่งเทพที่เปล่งแสงสีแดง อมส้มแววตาเข้มข้นขึ้นทันทีนี่คือผลลัพธ์ของการต่อสู้ที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งแต่ในใจกลับรู้สึกขมขื่น เพราะไม่มีริกอยู่เคียงข้างเหมือนเคย เขาเก็บทุกสิ่งลงในแหวนมิติอย่างระมัดระวัง แม้แต่เศษซากของคางคกหินลาวาบางส่วนที่อาจนำไปสังเคราะห์อาวุธหรือเกราะได้ ฉันต้องแข็งแกร่งขึ้นอีก ไม่งั้นจะตามหลังแกไม่ทันแน่ริก เมื่อเก็บของเรียบร้อยเรนไม่ลังเลเขาไม่รู้ว่าจะตามหาริกอย่างไรในตอนนี้และไม่อาจสู้กับสิ่งที่อยู่เหนือเมฆนั้นได้แต่สิ่งหนึ่งที่เขามั่นใจคือ ริกยังไม่ตายถึงแม้อาจจะตกอยู่ในอันตรายริกคงหาทางเอาตัวรอดได้ เขาจึงเลือกถอยออกมาร่างกายเคลื่อนที่อย่างเงียบเชียบผ่านแนวป่าที่แตกพังจากแรงคลุ้มคลั่งของริกและพลังถล่มของคางคกหินลาวาก่อนจะทะยานออกจากพื้นที่ต่อสู้ไกลนับหลายร้อยกิโลเมตร เมื่อแสงอาทิตย์ลับฟ้าและคืนมืดเข้าครอบคลุมเรนหยุดลงบนเนินเขาสูงเงยหน้ามองดวงดาวที่ประดับฟากฟ้า เขาคลายลมหายใจยาวปล่อยร่างกายให้พักผ่อนบ้างแม้สำหรับผู้วิวัฒนาการการนอนจะไม่ใช่สิ่งจำเป็นมากนักแต่จิตใจของเขายังต้องการความสงบเพื่อเตรียมรับทุกสิ่งที่กำลังจะมาถึง เอาล่ะริกแกอยู่ที่ไหนก็รอดกลับมาให้ได้เพราะฉันจะไม่หยุดเดินเช่นกัน แววตาของเรนส่องประกายวาววับท่ามกลางความมืดราวกับเปลวไฟที่ไม่เคยดับเขาเพียงแค่กำลังรอเวลารอวันที่ได้กลับไปต่อสู้เคียงข้างสหายของตนอีกครั้ง ตอนที่ สี่ร้อยเจ็ด เป้าหมายใหม่ รุ่งเช้าหลังคืนแห่งการพักผ่อนเรนลุกขึ้นยืนพร้อมความแน่วแน่ในสายตา ร่างกายยังคงอบอุ่นจากพลังของคริสตัลกึ่งเทพที่เขาเก็บมายังกินไม่ได้เพราะระดับมันสูงเกินไปเขาจึงกินคริสตัลระดับราชาที่เขาเก็บมาระหว่างตามริกตอนบ้าคลั่งเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งไปก่อน แต่ในใจกลับรู้สึกว่ายังห่างไกลจากสิ่งที่ต้องการเกินไป เขามองทิศตะวันออก ดินแดนที่ว่ากันว่าเป็นแหล่งอาศัยของมอนสเตอร์ที่แข็งแกร่ง และในบรรดาพวกมันมีเพียงไม่กี่ตัวที่มีกลิ่นอายพลังของจักรพรรดิ ริก ถ้าแกถูกดึงเข้าไปในเกมของใครสักคน งั้นฉันต้องแข็งแกร่งพอที่จะเข้าไปดึงแกกลับมาให้ได้ เรนก้าวเดินออกไปจากเนินเขาร่างกายเคลื่อนไหวรวดเร็วราวสายลม สัตว์และมอนสเตอร์ระดับสูงที่ขวางทางถูกจัดการด้วยคมดาบและพลังธาตุที่ไหลผ่านสร้อยคอธาตุ พวกมันกลายเป็นเพียงเถ้าธุลีและทิ้งคริสตัลไว้ให้เก็บสะสม เก็บคริสตัลระดับสูงบวกสิบสอง เก็บคริสตัลระดับอัศวินบวกสาม ตัวเลขเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่เรนไม่หยุดเขาไม่ได้มองหามอนสเตอร์ทั่วไปอีกต่อไป เป้าหมายคือพลังที่สูงกว่านั้น จักรพรรดิหรือกึ่งเทพที่ปกครองพื้นที่ป่าลึกด้านตะวันออก หลายวันผ่านไปเขาเดินทางข้ามหุบเขาลุยป่าทึบที่เต็มไปด้วยหมอกพิษ มอนสเตอร์ระดับราชาหลายตัวถูกสังหารและกลายเป็นก้าวแรกสู่การยกระดับพลังของเขาเอง ในที่สุดเรนก็มาถึงเขตที่แม้แต่พื้นดินยังสั่นสะเทือนด้วยพลังงานที่ไม่ปกติ อากาศหนาวเย็นปะทะกับไอร้อนจากใต้ดิน ราวกับพลังตรงข้ามสองขั้วกำลังปะทะกันตลอดเวลา เขาชะงักหยุดหายใจชั่วขณะ เสียงสัตว์ป่าหายไปจนสิ้นความเงียบที่ผิดปกติทำให้สัญชาตญาณนักล่าของเรนสั่นสะท้าน เขารู้ทันทีว่ามีบางสิ่งซ่อนอยู่ในความเงียบนี้ สิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่พบเจอมาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา พื้นดินเริ่มสั่นสะเทือนทีละน้อย ราวกับแรงสั่นจากหัวใจของโลกกำลังเต้นเป็นจังหวะ ทุกฝีก้าวของสิ่งนั้นทำให้ต้นไม้โค่นล้มเหมือนหญ้าแห้งที่โดนสายลมพัด และแล้วเสียงคำรามทุ้มต่ำที่สะท้านไปถึงกระดูกก็ระเบิดออกมา จักรพรรดิมังกรเงาเพลิง สิ่งมีชีวิตที่ผู้วิวัฒนาการจำนวนมากกล่าวขานในตำนาน ปรากฏร่างขึ้นท่ามกลางเปลวเพลิงที่ลุกโชนจากใต้พื้นดิน เรนไม่คิดว่าจะเจอมันเขาเคยเห็นในข้อมูลมอนสเตอร์ ถ้าเป็นแต่ก่อนเขาคงเลี่ยงที่จะสู้กับมันแต่ตอนนี้เขาเก็บคะแนนระดับราชาครบแล้วจึงกล้าที่จะเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายที่ตำนานกล่าวขานว่าปรากฏเพียงไม่กี่ครั้งในประวัติศาสตร์ดินแดนวิวัฒนาการ มันมีร่างกายสูงใหญ่เกินกว่าตึกสิบชั้น เกล็ดสีดำเงาประกายราวกับคริสตัลมืดทว่าระหว่างเกล็ดเหล่านั้นยังมีร่องเปลวเพลิงสีแดงส้มส่องวาบออกมาเหมือนลาวาที่กำลังเดือดพล่าน ดวงตาสีทองสว่างวาบข่มทุกชีวิตรอบข้างให้ต้องก้มศีรษะโดยไม่รู้ตัว แรงกดดันมหาศาลถาโถมใส่ร่างของเรนจนพื้นใต้เท้าแตกร้าว แต่เขายังคงยืนตรงไม่ไหวเอนมือข้างหนึ่งกำดาบแน่นอีกข้างลูบปลายมีดที่เหน็บอยู่กับเอว ดวงตาคมกล้าทอดมองไปยังสัตว์ร้ายเบื้องหน้า จักรพรรดิสินะ ได้เวลาทดสอบขอบเขตของตัวเองแล้วถึงจะอยู่คนเดียวก็ตาม เสียงคำรามของมังกรเงาเพลิงดังสนั่นราวกับภูเขาไฟระเบิด มันกางปีกมหึมาออกและสะบัดเพียงครั้งเดียว ลมร้อนปะทะพัดจนต้นไม้ทั้งแนวหักโค่น พื้นดินถูกกรีดเป็นร่องยาวเรนพุ่งตัวออกไปจากจุดยืนทันทีราวกับลูกศร หัวใจเต้นเป็นจังหวะเย็นเยือก มังกรเงาเพลิงพ่นไฟจากปากแผ่นเปลวเพลิงแผ่ขยายออกไปกว้างนับร้อยเมตร เปลี่ยนป่าเขียวให้กลายเป็นทะเลเพลิงในพริบตา แต่เงาร่างของเรนกลับไหลเลื่อนอยู่เหนือควันหมอก ใช้สภาพแวดล้อมบดบังตัวตน เขาโผล่ขึ้นที่ด้านข้างของลำคอมหึมา ดาบฟาดฟันลงเต็มแรงที่ร่องเกล็ด เสียงปะทะดังเค้ง รอยถากบางเบาปรากฏขึ้นแต่ไม่ใช่บาดแผลลึกอย่างที่เขาคาดหวัง เรนขมวดคิ้วแต่ในดวงตากลับเต็มไปด้วยประกายคาดหวัง เกราะแข็งจริง งั้นข้าจะหาร่องแตกของเจ้าให้เจอจนได้ หางยักษ์ของมังกรสะบัดสวนกลับมาด้วยความเร็วที่ไม่ต่างจากฟ้าผ่า เรนยกดาบขึ้นป้องกันทันควันแต่แรงปะทะมหาศาลกลับซัดร่างเขากระแทกกับก้อนหินใหญ่จนแตกกระจาย ร่างของเขาพุ่งทะลุเศษหินออกมาเลือดมุมปากไหลซึมแต่รอยยิ้มกลับผุดขึ้นแทนที่ความหวาดหวั่น นี่แหละศัตรูที่คู่ควร เขาสูดลมหายใจลึกเริ่มเปลี่ยนวิธีต่อสู้เป็นการเคลื่อนไหวเงียบเชียบและค่อยๆวางตำแหน่งกับดักเล็กๆด้วยหมอกและอุปกรณ์พกพาที่มีอยู่ หัวใจเต้นอย่างสงบนิ่งราวกับนักล่าแท้จริงที่เริ่มเข้าสู่เกมยาวนาน การประมือครั้งแรกเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ตอนที่ สี่ร้อยแปด กลยุทธ์ในเงาหมอก เสียงคำรามของจักรพรรดิมังกรเงาเพลิงก้องสะท้อนทั่วผืนป่าที่กลายเป็นทะเลเพลิง เปลวไฟร้อนแรงแผดเผาทุกสิ่งรอบกาย แต่เรนกลับยังคงยืนหยัดอยู่ในหมอกควัน เขายกมือแตะสร้อยคอ ไอเทมแห่งธาตุ พลังธาตุหมอกแผ่ขยายออกไปกลืนกินควันไฟ เปลี่ยนพื้นที่โดยรอบให้กลายเป็นม่านบังตา จะล้มสัตว์ประหลาดแบบนี้ด้วยกำลังตรงๆไม่มีทาง แต่หากใช้เล่ห์กลกับกลยุทธ์มันก็มีทางเลือกอยู่ หมอกหนาทึบก่อตัวขึ้นปกคลุมร่างเรนราวกับร่างเงาซ้อนกัน เขาแบ่งเงาหลอกขึ้นหลายสิบร่างเงาวิ่งไปรอบสนามรบ ทำให้สายตาของมังกรยักษ์สับสนชั่วขณะ ดวงตาสีทองของมันกวาดมองรอบตัวไม่หยุด แต่เงาทั้งหมดกลับเคลื่อนไหวสมจริง ราวกับเป็นร่างจริงทุกประการ เสียงฟาดของหางมังกรดังตูม พื้นดินแตกร้าวเงาจำนวนมากถูกกวาดหายไปแต่ร่างจริงของเรนกลับลอบเคลื่อนที่ต่ำติดพื้น พุ่งเข้าใกล้ร่องเกล็ดตรงข้างท้องที่เขาพบว่าเปราะบางกว่า เขาสะบัดมีดปล่อยพลังธาตุสายฟ้าผ่านคมมีดแทงลึกเข้าไปในร่องเกล็ดทันทีเสียงปัง ของไฟฟ้าแผดเผาดังสนั่นทำให้มังกรเงาเพลิงคำรามลั่นและสะบัดตัวถอยหนี เรนไม่รอช้าเขาดึงระเบิดธาตุน้ำแข็งที่ทำจากแกนมอนสเตอร์ระดับสูงออกมาจากแหวนมิติขว้างลงไปตรงตำแหน่งที่มังกรถอยหลังเปลวไฟรอบตัวถูกดับวูบลงทันทีเมื่อระเบิดทำงานแผ่คลื่นความเย็นจนเกล็ดมังกรแตกเสียงดังเปาะ มังกรเงาเพลิงเจ็บปวดอย่างชัดเจนมันแผดเสียงคำรามปีกมหึมากางออกสะบัดเปลวเพลิงกวาดหมอกที่ปกคลุมให้หายไปแต่ในเสี้ยววินาทีนั้นเองดวงตาที่ห้าของเรนเปิดขึ้นกลางหน้าผากแสงเรืองรองส่องจับไปยังโครงสร้างพลังของมังกร เจอแล้วจุดอ่อนอยู่ใกล้หัวใจ เรนยังไม่รีบรุกสุดตัวเขาเลือกที่จะยืดเกมให้นานที่สุดใช้การโจมตีเบี่ยงเบนสลับหมอกสายฟ้าน้ำแข็งและลมโจมตีสลับกันไปมาเพื่อกัดกร่อนพลังและทำให้มังกรเงาเพลิงสิ้นเปลืองพลังงานเผาไหม้ของมันเรื่อยๆเสียงคำรามปะปนกับเสียงระเบิดก้องสะท้อนไปทั่วทั้งป่าราวกับโลกทั้งใบสั่นไหวแต่ในแววตาของเรนกลับเต็มไปด้วยสมาธิและความสุขุม นี่ไม่ใช่การเสี่ยงตายแต่คือการล่าเกมยืดเยื้อที่ข้าต้องชนะ ตอนที่ สี่ร้อยเก้า เงาเพลิงแท้จริงเสียงคำรามของจักรพรรดิมังกรเงาเพลิงเปลี่ยนไปจากเดิมมันไม่ใช่แค่การโกรธเกรี้ยวอีกต่อไปแต่เป็นเสียงที่สะท้อนด้วยพลังลี้ลับราวกับจะฉีกแยกโลกทั้งใบออกจากกันเปลวเพลิงรอบกายที่เคยเป็นไฟสีแดงส้มกลับเริ่มกลายเป็นสีดำสนิทที่แฝงเงามืดอยู่ภายในเปลวไฟนั้นดูดกลืนแสงโดยรอบจนทั้งป่าตกอยู่ในความมืดมิด ดวงตาสีทองของมันเริ่มปกคลุมด้วยม่านเงาความกดดันพลันถาโถมลงมาหนักหน่วงยิ่งกว่าเดิมจนต้นไม้รอบๆแหลกละเอียดเป็นผงทันที เรนกัดฟันคิดในใจนี่สินะพลังแท้จริงของมันเงาเพลิงพลังที่รวมทั้งการเผาผลาญและการกลืนกิน พลังเงาเพลิงที่ไร้รูปร่างมังกรกางปีกสะบัดร่างขึ้นสูงแล้วพ่นเปลวเพลิงสีดำออกมามันไม่ได้ลุกไหม้เป็นเปลวแบบที่ควรแต่กลับแผ่ขยายเป็นเงาทะเลเพลิงที่คลี่คลุมลงมาราวกับท้องฟ้าแตกสลายพลังนั้นไม่เพียงแค่แผดเผาแต่ยังกลืนกินทุกอย่างที่สัมผัสทั้งหมอกทั้งอากาศและแม้แต่พลังธาตุที่เรนเรียกใช้ก็ถูกมันกัดกร่อนหายไปทีละน้อย เรนรีบกระโดดถอยหลังปล่อยพลังธาตุลมพัดกายขึ้นสูงเพื่อหลบแต่ก็เห็นชัดว่าลมที่เขาใช้ถูกเงาเพลิงกัดกินจนจางลงไปต่อหน้าต่อตา เรนขมวดคิ้วแบบนี้ไม่เหมือนกับพลังไฟทั่วไปมันคือเงาเพลิงศัตรูที่ไม่เพียงแค่ทำลายแต่ยังกลืนกินพลังงานทุกชนิดถ้าเผลอเข้าไปใกล้โดยไม่ระวังละก็จะถูกมันกัดกินจนหมดสิ้นแน่ มังกรกดดันเต็มกำลัง ร่างยักษ์พุ่งลงมาพร้อมเล็บมหึมา ฟาดใส่พื้นจนดินภูเขาถล่มเสียงระเบิดดังสนั่นสะเทือนป่าเป็นวงกว้าง เงาเพลิงแทรกซึมเข้ามาตามรอยแตกของพื้นดิน ลามไปทุกทิศทางจนไม่เหลือที่ปลอดภัย เรนต้องเปิดดวงตาที่ห้ากลางหน้าผากอีกครั้งส่องจับเส้นสายพลังงานของเงาเพลิงที่ซ่อนอยู่ เขามองเห็นโครงสร้างที่เชื่อมโยงจากหัวใจมังกรแผ่กระจายเป็นเส้นพลังสีดำทั่วทั้งสนามรบ เรนสยะยิ้มบางๆ เจอแล้ว พลังเงาเพลิงที่แท้จริงมันไม่ได้ไร้จุดอ่อนเสียทีเดียว เพียงแต่ข้าจะต้องเสี่ยงเข้าใกล้มากกว่านี้ เงาเพลิงกลืนทุกสิ่ง มังกรเงาเพลิงคำรามก้องเปลวเงาลุกท่วมสนามรบปิดกั้นเส้นทางถอยหนีทุกทิศเสียงดังบึ้ม ดังก้องเหมือนโลกกำลังถูกกลืนหายไปทีละชั้น เงามืดคลุมจนแทบไม่เหลือที่ว่างสำหรับหลบ เรนยกสร้อยคอธาตุขึ้นแนบเข้ากับมีดเรียกพลังธาตุสายฟ้าและน้ำแข็งผสานเข้าด้วยกันจนเกิดแรงสะท้อนรุนแรง พร้อมพึมพำในใจอย่างสุขุม เกมยืดเยื้อมาถึงขีดสุดแล้ว งั้นก็ถึงเวลาที่จะต้องเปิดไพ่ต่อไป ตอนที่ สี่ร้อยสิบ การโจมตีสู่หัวใจ เสียงคำรามของจักรพรรดิมังกรเงาเพลิงสะท้อนสะเทือนฟ้า แรงสั่นสะเทือนจากการสะบัดปีกทำให้ผืนดินแตกเป็นร่องลึก ไอเพลิงสีดำแดงพวยพุ่งออกจากร่างมหึมาแผ่คลุมไปทั่วทั้งป่าเงาเพลิงกลืนกินทุกสิ่งรอบข้างจนสภาพแวดล้อมกลายเป็นสนามรบที่ไม่เหลือแม้ความเขียวขจี เรนยืนสงบนิ่งอยู่ท่ามกลางเปลวเพลิงนั้น สายตาคมจ้องไปที่หัวใจของมังกร จุดที่ซ่อนอยู่หลังเกล็ดเพลิงสีดำสลับแดงที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าหินศิลา มันคือจุดอ่อนเพียงไม่กี่แห่งที่สามารถทำให้สัตว์จักรพรรดิร่างมหึมาสิ้นใจได้ แต่การจะเข้าถึงจุดนั้นเท่ากับต้องแลกด้วยความเสี่ยงสูงสุด ถึงเวลาลองเสี่ยงแล้ว เรนพึมพำสองมือกำดาบและมีดแน่น เขาเคลื่อนไหวรวดเร็วใช้เงาที่ทอดจากเปลวเพลิงในการเร้นกาย ก่อนจะพุ่งขึ้นไปบนไหล่มังกรฝีเท้าของเขาสะท้อนเสียงกระแทกกับเกล็ดราวกับโลหะปะทะกัน มังกรเงาเพลิงสะบัดร่างด้วยความโกรธจนแรงลมกดทับลงมาทุกทิศทาง กาก เสียงคำรามพุ่งออกมาพร้อมกับคลื่นเพลิงสีดำ เรนหมุนตัวกลางอากาศใช้แรงเหวี่ยงของเงามีดฟาดลงบนเกล็ดใกล้หัวใจ แต่แค่สะเก็ดเพียงเล็กน้อยเท่านั้นที่แตกออกความหนาแน่นของเกล็ดยังหนากว่าที่เขาคาดไว้ ไม่พอ ต้องเสี่ยงมากกว่านี้ เรนเบี่ยงตัวหลบการตวัดหางที่พุ่งมาด้วยความเร็วราวสายฟ้า ร่างของเขาพุ่งลงสู่พื้นแล้วใช้เงาที่แตกกระจายจากไฟในการสร้างภาพ ลวงหลอกสายตาของมังกรให้มุ่งโจมตีผิดจุด ขณะที่เงาลวงนั้นถูกเพลิงกลืนกิน ร่างจริงของเรนกลับพุ่งทะยานขึ้นอีกครั้ง ตรงไปยังรอยแยกเล็กๆที่เขาเพิ่งสร้างไว้เมื่อครู่ เสียงดาบเคลือบพลังธาตุกรีดลงในรอยแยก เสียงแกรกของเกล็ดแตกหักดังก้องออกมา เลือดเพลิงสีดำแดงพุ่งกระเซ็นออกมาทันที กลิ่นกำมะถันเข้มข้นแผ่กระจายรอบตัว มังกรเงาเพลิงคำรามด้วยความเจ็บปวด พลันเปลวไฟที่โหมอยู่ก็แปรปรวนหนักกว่าเดิม ร่างมหึมาสะบัดบิดตัวไปมาราวกับโลกทั้งใบกำลังสั่นไหว เรนกัดฟันแน่น เขารู้ว่าตัวเองเปิดบาดแผลได้สำเร็จแล้ว แต่ก้าวต่อไปคือการโจมตีเข้าถึงหัวใจโดยตรง สายตาของเขาเป็นประกายวาบ ต้องจบให้ได้ก่อนที่มันจะเปลี่ยนร่างอีกครั้ง เรนกระโจนขึ้นสู่ท้องฟ้าดาบในมือเรืองแสงเรืองรองควันหมอกสีครามและเงาเพลิงจากร่างมังกรที่เขาดูดซับมา เขากำลังจะพุ่งสู่ศูนย์กลางหัวใจจักรพรรดิมังกรเงาเพลิง โดยเดิมพันด้วยชีวิตทั้งหมดในครั้งเดียว